สีนานวลของอาย คันบ่ลืมไล่หักและถ้อยคำอยากให้กลับลำคืนทุ่ง หนองหา
ถึงแม้ว่าเพลงนี้จะเป็นบรรยากาศในช่วงยามเย็นแล้วก็ย่ำค่ำนะคะแต่สามารถฟังได้ตลอดนั่นแหละโดยเฉพาะในช่วงสายๆวันนี้ สิบนาฬิกากับยี่สิบเก้านาทีข้างนอกดูครึ้มๆบอกไม่ถูก ถ้าไม่มองนาฬิกาไม่แน่ใจเลยนะว่าเป็นช่วงเวลากี่โมงกันแน่นะคะเพราะว่าฟ้าครืนครืนและเหมือนกับฝนใกล้จะตกด้วยนะคะเป็นงานจากมนแคนแก่นคูนกับริมฝั่งหนองหานค่ะซึ่งมีตำราอ้างอิงเรื่องของผาแดงนางไอ่เนี่ยหลายตำราแล้วก็หลายเล่มด้วยกันนะคะแต่ก็จบลงด้วยการเกิดเป็นหนองน้ำขนาดใหญ่จากการต่อสู้ของพญานาคและก็ท้าวผาแดงนั่นเองค่ะและหนองน้ำที่ชื่อว่าหนองหานนี้ก็เลยกลายเป็นที่ระลึกและก็ความทรงจำและก็เป็นตำนานที่เล่าสืบต่อกันมาและถูกถ่ายทอดในหลายบทเพลงด้วยกันค่ะ
มาฟังเพลงให้เพลินเพลินใจ ลูกทุ่งไทยไทยใครใครก็ชื่นชม สำเนียงภาษาเอกลักษณ์น่านิยมเออเอยร่วมจันลงลูกทุ่งไทย ลูกทุ่ง ลูกทุ่ง
มาดูสภาพอากาศกันหน่อยดีกว่านะคะตอนนี้เนี่ยเขาบอกว่าประเทศไทยก็จะมีอากาศร้อนโดยทั่วไปค่ะแล้วก็ประเทศไทยตอนบนจะมีพายุฤดูร้อนเกิดขึ้นด้วยนะคะลักษณะของพายุจะมีฝนฟ้าคะนองและลมกระโชกแรงและก็ลูกเห็บอาจจะตกได้เพราะฉะนั้นประชาชนบริเวณภาคเหนือภาคกลางระมัดระวังอันตรายจากพายุฤดูร้อนที่จะเกิดขึ้นระยะนี้ด้วยนะคะส่วนช่วงนี้ค่ะยี่สิบหกแล้วก็ยี่สิบเจ็ดมีนาคมจะมีคลื่นกระแสลมตะวันออกเคลื่อนเข้ามาปกคลุมบริเวณทางภาคใต้อาจจะส่งผลให้ภาคใต้มีฝนฟ้าคะนองเกือบทั่วไปอาจจะมีฝนตกหนักและก็ลมกระโชกแรงเกิดขึ้นอีกด้วย
Check, check, check rating. Check, check, check rating. Check rating.
ไม่อาจกลับไปเหมือนเดิมไม่อยากเติมความช้ำลงในหัวใจ เธอทำฉันเจ็บเหลือเกินเมื่อตอนเธอเดินจากไป พอไม่มีใครวันนี้ก็เดินกลับมา เธอบอกฉันว่าเธอเสียใจ เธอพูดไปทั้งน้ำตา ถ้าเธอกลับมา ฉันจะรับเธอได้ไหม อกข้างขวาฉันทนรับได้ อกข้างซ้ายฉันรับไม่ไหว อกข้างขวายังมีเยื่อใย ให้เธอซบระบายน้ำตาแต่อกซ้ายมันมีหัวใจที่แหลกสลายจนเกินเยียวยา ไม่อาจใช้น้ำตามาประสานใจ เธอแนบแอบอิงอกฉัน แต่หัวใจ ยังเพ้อรำพันถึงใคร เธอกลับมาเพียงแค่ตัวไม่ได้มาถึงหัวใจ ถึงรับยังไงก็รับไม่ได้หรอกนะ เธอบอกฉันว่าเธอเสียใจ เธอพูดไปทั้งน้ำตา ถ้าเธอกลับมา ฉันจะรับเธอได้ไหม อกข้างขวาฉันทนรับได้ อกข้างซ้ายฉันรับไม่ไหว อกข้างขวายังมีเยื่อใย ให้เธอซบระบายน้ำตาแต่อกซ้ายมันมีหัวใจที่แหลกสลายจนเกินเยียวยา ไม่อาจใช้น้ำตามาประสานใจ
บางทีความรักก็แปลกตรงนี้แหละทำให้คนสร้างจินตนาการแล้วก็เป็นกวีได้นะคะไม่ว่าจะเป็นช่วงที่เริ่มต้นมีความรักบางคนเนี่ยเขียนกลอนเขียนคำคมได้เป็นวันๆเลยนะคะแต่พอเวลาอกหักก็ไม่แพ้กันเลยบางคนก็คิดคำคมๆเด็ดๆขึ้นมาได้แล้วก็บางคนแต่งเพลงได้ด้วยซ้ำไปนะคะอกขวารับได้อกซ้ายรับไม่ไหวเป็นงานจากวิวนะคะถ้าคุณชอบเพลงนี้ส่งคะแนนได้ด้วยการพิมพ์รหัส ซี สาม ค่ะแล้วก็เว้นวรรคตามด้วยข้อความมาที่ สี่สองหกสี่เจ็ดเจ็ดเจ็ด ในช่วงเช็คเรตติ้ง
Check, check, check rating. Check, check, check rating. Check rating.
สัปดาห์นี้นะคะเช็คเรตติ้งของเรามีห้าเพลงเหมือนเดิมนะคะเริ่มตั้งแต่ ซี หนึ่ง ค่ะหาทางจบก็พบแต่ความคิดถึงงานจากต่ายอรไทย ซี สอง ค่ะยอมเป็นรองเพื่อเธอคนเดียวจากบัมณรงค์กรดนะคะ ซี สาม ค่ะอกขวารับได้อกซ้ายรับไม่ไหวงานจากวิวชัชวาลค่ะ ซี สี่ ไฟต่ำงานจากสนุกสิงห์มาศนะคะแล้วก็ ซี ห้า ผู้ชายจิ้งหรีดงานจากแอนธิดารัตน์ค่ะส่วนสัปดาห์ที่แล้วนะคะสรุปผลเรียบร้อยแล้วมาดูอันดับกันเริ่มกันตั้งแต่อันดับที่ห้านะคะผิดตั้งแต่เกิดงานจากติ๊กชนันอาสยามอันดับที่สี่หูหนวกตาบอดเป็นงานจากกล้วยสแตมค่ะอันดับที่สามค่ะแฟนเก่าเป็นแฟนใหม่เด่นชัยสายสุพรรณอันดับที่สองน้องย่านลิฟหนีบงานจากดอกอ้อทุ่งทองก้านตองทุ่งเงินสองสีพี่น้องนะคะและอันดับที่หนึ่งค่ะไม่มีคู่ก็แค่เหงาไม่มีเขาก็แค่โสดงานจากนุ้ยสุวีนานั่นเองนะคะและนี่คือการเช็คเรตติ้งประจำสัปดาห์ที่แล้วค่ะทักทายข้อความ เอส เอ็ม เอส กันนิดนึงก่อนจะพักกันนะคะได้เวลาของพี่เล็กมาแล้วจะขอเพลงอืมนิดนึงเพลงอะไรคะเพลงของแพรวาใช่ไหมพี่เล็กอะไรก็ฉันน่ะใช่แล้วนะคะเพลงของแพรวาพัชรีต้องร้องแบบเหน่อๆด้วยนะอะไรก็ฉันอะไรก็ฉันนะ <laughs> จากคุณอาร์ตอุดรพ่อน้องคอนเน่นะคะบอกว่าไม่ค่อยมีเวลาทักทายนะแต่ก็ฟังทุกวันขอบคุณมากค่ะคุณสัญญาโคราชนะคะน้ำใต้เข่ามาด้วยแล้วก็คุณป้าเติบสาวสวยบางน้ำผึ้งนะคะขอเพลงเธอจะยอมเป็นของฉันไหมให้กับดาวแพร่ทุเรียนสามพรานโจ้ปลาจีน แล้วก็นางบางแคชอบเลี้ยงอาหารกลางคืนผู้ชายเหรอ <laughs> จากน้องวาดราชบุรีด้วยนะคะรักได้ครั้งละคนเชื่อใจได้คนละครั้งบอกฟังพี่เล็กทุกวันเลยแล้วก็คุณเต้ยสุพรรณได้ฟังแล้วนะคะหนาวใจชายแดนบอกตอนนี้อากาศกำลังดีนะคะพี่ทุเรียนเขาบอกว่าวันนี้จะขอลาพี่เติบน้องกระตอยลูกว่าน้ำพุหนึ่งวันทำไมคะเมื่อวานเจองานหนัก แบกหินลุยโคลนเจ้านายคิดจะกั้นน้ำเข้าบ้านอืมงานหนักจริงๆด้วยดูแลสุขภาพด้วยนะคะจากลูกป่านครปฐมนะขอมาหลายวันแล้วเป็นใครก็ไม่รอของไอซ์นะคะแล้วก็มีข้อความจากน้องหอยทองบอกพี่เล็กมหาชัยฝนกำลังตกอืมแถวๆนี้ก็เกือบๆแล้วนะคะส่วนน้องปลายโคราชบอกว่าเมื่อคืนได้ฟังพี่ทั้งสองพูดเหตุผลที่เลิกรักมีกำลังใจขึ้นมาเยอะเลยนะคะก็รู้สึกดีนะคะที่หลายคนฟังแล้วจะได้ประโยชน์จากทางรายการค่ะ
ลูกทุ่งเน็ตเวิร์กทั้งวันทั้งคืน ลูกทุ่งเน็ตเวิร์ก ลูกทุ่งเน็ตเวิร์ก ลูกทุ่งทั้งวันทั้งคืน
อย่ามองใครจากหน้าตา เพราะมันอาจหลอกเราได้ อย่ามองใครจากความร่ำรวย เพราะมันไม่จีรังยั่งยืน ให้มองหาคนที่ทำให้คุณยิ้มได้ เพราะเพียงยิ้มเดียวสามารถทำให้วันที่หม่นหมองกลับสดใส ขอให้คุณพบคนที่ทำให้คุณยิ้มได้
ต่างคนเติมใจให้กันเติมใจให้กันจนเต็ม
ง่วนเฉียงตราเรือร้อยปีแล้วจ้า แกงโฮะกลิ่นหอม